อันนี้คือผัดที่ไม่ใช่คนอีสานไม่ใช่คนใต้แล้วก็ไม่ใช่คนเหนือค่ะ นั่นก็คือ
ผัดลาว
ผัดไทย
พอแล้วสั่งข้าวเหนียวมะม่วงมาเดี๋ยวมันอิ่มก่อนไม่ขอร้อง
ขอร้องก่อน ขอร้องดีๆ ขอร้องดีๆ
ขอร้องคุณเอาไปผมทำไปทำคอนเทนต์คุณคุ้มแล้ว
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องแพมมี่สุธิดา Channel นะคะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวห้อยขาร้านริมน่านเมืองพิษณุโลก อยู่กับรายการกินกับใบข้าวค่ะ วันนี้เราพาทุกคนมากินไก่กันเลยทีเดียวนะคะสำหรับใครที่อยู่แถวๆนี้นะคะ ก็ลองมาชิมกันได้นะคะ เดี๋ยวเราไปกันเลยเนาะไป นี่ เราก็มีขนมปังหน้าหมู มีขนมถ้วย ก่อนอื่นอยากจะบอกเลยว่าตอนแรกนึกว่าคู่เขาขายเป็นคู่ แล้วเราก็เลยสั่งไป2คู่ แต่มันไม่ใช่ทุกคนเขาเอามาให้เรา2จาน แล้วเรากำลังกลุ้มใจว่าเราจะกินยังไงให้มันเหลือนะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็น บะหมี่โบราณแห้งยำห้อยไข่นะคะ นี่ค่ะ ไข่ก็จะเป็นไข่เยิ้มๆเลยไหลเลย เครื่องก็จะมีพวก กุ้งแห้งมีพริกมีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ของแพมก็จะเป็นบะหมี่น้ำค่ะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันว่าจะอร่อยขนาดไหนนะคะ จะกินแล้วนะคะทุกคน
กินเถอะ
<laughs> กินแล้วจริงๆนะคะทุกคน เราจะปรุงก่อนนะคะทุกคน ใส่น้ำตาลนิดนึง คือชิมแล้วมันอร่อยแล้วอะนี่เราจะใส่พริกนิดเดียวพอ ตอนนี้ก็คือสั่งมาถ้วยเดียวก่อนนะคะ ดูว่าจะมีถ้วยที่2ไหม เพราะว่าตอนนี้เครื่องเคียงเรามันเยอะมากๆ นี่นะคะ นัว นัวลึก เป็นร้านที่2นะคะ ถัดจากวัดมานะคะ ร้านนี้น่าจะขึ้นชื่อนะ เพราะว่าคนอ่ะเยอะมากๆ ใช่ไหมการ
ใช่ใช่ใช่
ไข่เยอะมากเลยอ่ะ ขอชิมหน่อย อร่อยทำไมผู้หญิงต้องกินก๋วยเตี๋ยวแล้วใส่ช้อน ไม่รู้เหมือนกัน
คือบทรังเอา
เขามองเราแรงมันคือหมู มันคือหมูเนื้อแดง มันคือหนังหมูเนื้อแดงนะโชว์ดิ โชว์ที่กัน <laughs> อร่อยไหมอร่อยไหม
เอาผัดไทยมา ผัดไทยหมูแดง
อันนี้คือขนมปังหน้าการนะคะ
หน้าเทวดา
หน้าหมู ไม่ได้จิ้มน้ำจิ้ม
เอาเพิ่มไหม ซึ่งในชื่อรายการเราคือตั้งใจกิน
อันนี้มั้ง ใช่ค่ะ ก็คือเราจะกินไม่ปากไม่พูดอะไรกับใครเลยนะคะ เราจะกินอย่างเดียวเลย signature นะคะ ก็คือเวลากินก๋วยเตี๋ยวต้องมีโอเลี้ยงนะคะ แล้วก็ตบด้วยน้ำเปล่านะคะ ก่อนอื่นอยากจะบอกเลยว่าแพมน่ะเป็นคนที่ไม่กินกาแฟไง แต่เราอยากกินโอเลี้ยงไง พอเรากินเข้าไปมันขมไง เราก็เลยต้องมีน้ำเปล่าตาม เดี๋ยวนี้เราจะไปถ่ายรายการของคุณการทัศนะนะคะ แต่ก็ฝากให้ทุกคนมาดูช่องกินกับใบข้าวก่อนนะคะเนาะ
ตัวไม่จ่าย
ค่าตัวก็หักให้แล้วไง 10% จาก 100% ให้ 10% ไม่ดีเหรอ ฮะ
อร่อย มีรสชาติคล้ายๆขนมปัง
อือหือ แล้วก็มีรสชาติคล้ายหมูการทำอาหารที่หายไปนะคะช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาทำค่ะแล้วก็บ้านมันเป็นทาวน์โฮมเล็กๆไงมันไม่มีที่ระบายอากาศมันทำให้แบบน้ำมันอ่ะมันเกาะตามเปียโนพี่กวางบ้างอะไรเงี้ยค่ะทุกคนก็เลยไม่ได้ทำนะคะใช่แล้วเราน่าจะได้อาศัยเขาอยู่ยาวๆเลยค่ะ <laughs> เดี๋ยวเรารอถ้วยที่2นะคะสั่งไปแล้ว คนเยอะมาก คนเข้ามาเรื่อยๆเลย
ก็เห็นการทัศนะเดินเข้ามานะ
อร่อยไหมคะ
เขาเลยตามเข้ามา
จริงปะเนี่ยโอ้สุดยอดเลยอ่ะสุดยอดสุดยอดเลยอ่ะไปถามเขาได้ไหม
ว่า
ว่าเขาเห็นการทัศนะเดินเข้ามาจริงๆหรือเปล่า
เขาไม่พูดหรอกเขาอาย
ถ้าเรามาช้ากว่านี้ก็คือเราจะไม่ได้กินอะไรแล้วนะคะคือเที่ยงมาก็คือของหมดเยอะมากเสียงเคี้ยวผักแบบกรุบกรับมาก ตอนนี้เรารอถ้วยที่2ขนมถ้วย แสดงว่าอร่อยจริงเพราะว่ามันหมด มาแล้วทุกคนถ้วยที่2ของเรามาแล้ว
แล้ว ไปเอา
อันนี้ต้มยำว้าวว้าวว้าวนี่นะคะเป็นเมนูที่2ก็คือเส้นใหญ่ต้มยำสุโขทัยใส่ไข่ห้อยด้วยนะคะห้อยไข่ อันนี้คือผัดที่ไม่ใช่คนอีสานไม่ใช่คนใต้แล้วก็ไม่ใช่คนเหนือค่ะนั่นก็คือ
ผัดลาว
ผัดไทย แต่ว่าคนทุกคนก็เป็นคนไทยหมดถูกแล้วมันก็คือผัดไทยแหละ
เส้นจันทร์
เส้นจันทร์
ผัดไทยหมูแดง
เส้นจันทร์ผัดไทยหมูแดงเหมือนจะอร่อยด้วยนะอร่อยมากอร่อยทุกอย่างเลยร้านนี้ ใครที่อยู่พิษณุโลกหรือว่าใครที่มาเที่ยวพิษณุโลกก็อย่าลืมมาลองทานกันนะคะร้านที่2ถัดจากวัดใหญ่ หวานหวานมันๆเพราะว่ามันมีกุ้งแห้งด้วยมันจะเป็นมีกลิ่นกุ้งแห้ง ก่อนชิมเราต้องชิมน้ำก่อน เปรี้ยวลืมไปว่าตัวเองไม่กินเปรี้ยวแล้วตัวเองก็ดันไปสั่งต้มยำจริงอ่ะจะพูดอะไรให้ฟังมันมีร้านก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่งอยู่ชัยนาทได้เยอะมากทุกคนก็คือเราสั่งก๋วยเตี๋ยวใส่เป็ดใช่ไหมแทบจะมีเป็ดเต็มถ้วยอ่ะแล้วราคาไม่แพงด้วยนะตอนนั้นก็คือแทบเป็นลมก็เลยถ่ายไม่จบนะคะเดี๋ยวแพมจะไปทำคลิปใหม่ให้ดูนะคะแล้วแพมจะไปบอกเจ้าของร้านว่าไม่ต้องให้แพมเยอะอร่อยนะแต่ว่าได้เยอะใช่ไหมแล้วตอนนั้นก็คือวินหัวก่อนก็เลยไม่ได้ถ่ายต่อไข่ไม่เยอะเหมือนของการเลยอ่ะนี่มันเป็นไข่ต้มไม่มันไม่เยิ้มอ่ะกินผักด้วยดิหมูก็มีหมูสับไม่อร่อยอะไรอร่อยกินเข้าไปนี่หมูนี่ทำไมไม่กินเนี่ยหมูทรงหมูสับนี่เยอะแยะเลยนี่
ช่วงผู้ปกครองพาชิม
อยากเป็นยูทูบเบอร์ค่ะอยากทำ2คลิปแล้วก็มีเงินสัก100 ล้านแต่ว่าตอนนี้คนดูอยู่ไม่ถึงพัน แต่ว่าตอนนี้คนดูอยู่ไม่ถึงพันค่ะ มีไอศกรีมกะทิสดไอศกรีมกะทิสดทรงเครื่องไอศกรีมห้อยไข่ข้าวเหนียวมะม่วง
ว่าครับ
แต่ที่จริงอยู่นี่อาหารอร่อยทุกที่เลยนะเมื่อวานนี้ไปกินข้าวต้มมาก็คือแบบอร่อยสำหรับใครที่อยากให้ไปกินที่ไหนนะคะก็สามารถบอกได้นะคะก็ไปกิน แนะนำสถานที่อร่อยๆได้นะคะในตัวกรุงเทพ
บอกเลยก่อน
หรือว่าพวกปทุมธานีอะไรอย่างเงี้ยก็ได้รังสิตแนะนำแพมได้นะคะให้ลูกชิ้น ให้ลูกชิ้น
เริ่มรักกันขึ้นมาแล้ว
ชิมลูกชิ้นเร็ว อ้ำ
ดูบอกว่าเรื่องเยอะเลยไป
กินเยอะมากวันนี้
เส้นใหญ่มันต่างจากบะหมี่ไหมอะ
เส้นใหญ่ต่างจากบะหมี่เพราะว่าแคลน้อยกว่าบะหมี่ นี่ เส้นใหญ่ก็จะเส้นใหญ่บะหมี่ก็จะเส้นเล็ก เส้นบะหมี่ก็จะเป็นสีเหลืองเส้นใหญ่ก็จะเป็นสีขาว
ขอบคุณความรู้ที่เราไม่เคยรู้มาก่อน
ตั้งแต่เรามานั่งอยู่ตรงเนี้ย ของหมดเยอะมากมันเป็นเพราะเราหรือว่าเป็นยังไง เดี๋ยวถ้าเรากินไม่หมดเราจะห่อเพราะว่าเราจะไปกินในรถแล้วเราจะกลับกรุงเทพเดี๋ยวเราจะให้คุณการทัศนาลองกิน
สู้เขา
อ้ำ
ต้องมาต้องถึงเลยอ่ะ
จะเอาไหมเงินเดือนน่ะ
โอ้ยไม่เคยได้
นี่ให้ 10%
โอ้
สมมุติว่าได้100ให้อยู่10 บาท
เขาหยอดตาไปแล้วสั่งข้าวเหนียวมะม่วงมาเดี๋ยวมันอิ่มก่อนไม่ขอร้อง
ขอร้องก่อน ขอร้องดีๆ
ขอร้อง
ขอร้องดีๆ
ขอร้องคุณเอาไปผมทำไปทำคอนเทนต์คุณผมคุ้มแล้ว
อิ่มแล้วเราก็จะคืนนะคะรอของหวานเราแย่งของหวานพวกนี้กินนะคะเฮ้ยเหมือนไข่จริงๆ
รีวิว
ทุกคนไอติมห้อยไข่เบิ่งดีๆเด้อไม่เอา ทุกคนมันเหมือนเนาะดูดิดูดิโอ้มีน้ำด้วยดูดิ อร่อยอ่ะอร่อยเฉยอร่อยทุกอย่างเลยแต่ทองรับได้แค่นี้ถ้าเนี่ยมันเต็มไม่รู้จะเต็มยังไงละอร่อยมากมาพิษณุโลกนะคะก็อย่าลืมมาทานกันนะคะ อร่อยจริงๆร้านนี้ก็คือถ้าบอกว่าอร่อยก็คืออร่อยไม่ได้โกหก ส่วนใครที่มีร้านแนะนำอยากให้ไปกินนะคะก็ inbox มาบอกได้ไม่ต้องเลี้ยงไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นค่ะแค่บอกเฉยๆเดี๋ยวซื้อกินเองใครที่มีร้านเหล้าเด็ดๆก็บอกได้เหมือนกันนะ
ไม่ใส่
อ๋อ จะไปทำรีวิว
ไม่เราจะไปกินเป็นไรคะ
คิดถึงที่นอนครับ
นอนลงไป
จะไม่ให้ผมนอนสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะ
ทำไม
ผมซุปตาแห่งเมืองชัยนาทนะ
เหรอฉันก็เห็นคุณนอนตลอดบางทีก็ไปนอนอยู่แถวแถวรถเมล์ก็ไปอะอยากนอนย่ำไหนก็ไปนอนอ้าวนี่ซุปตาตานครชัยแอร์เลยนะอิ่มแล้ว กินก๋วยเตี๋ยวกินอยู่2ถ้วยก็คือไปรีวิวกินข้าวไม่ได้เพราะว่าเป็นคนกินข้าวน้อยก็เลยเน้นรีวิวก๋วยเตี๋ยวไปเลยจ้า ตอนนี้เราก็ทำการอิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะอิ่มจริงๆนะคะไม่ได้โลเลยทุกคนกินคนละ2ถ้วยยกเว้นการนะการจะเป็นคนกินข้าวทีละ2ถ้วยกินก๋วยเตี๋ยวทีละถ้วยเดียว
ไม่ผมไม่กินข้าวจานเดียวแหละครับผมเป็นคนกินน้อย
ไม่ใช่ก็กินจานเดียวเพราะว่าเอาจานใหม่ไม่ได้มันไม่ค่อยมีคนล้างเขาต้องใช้จานเดียวกันอยู่แล้ว
เนี่ยเล่นมุกแป๊กๆแล้วก็ไปลำบากคนตัดต่อเขาไปใส่ sound ใส่เซลให้มันฮาพยายาม
มันฮานี่ทุกคนเขาฮากันนะนี่เขาหัวเราะ <laughs> เขาหมดละขนมถ้วยอร่อยมากแต่ก็ตอนนี้กินไปแล้ว3ถ้วยแล้วค่ะตอนแรกเราคิดว่าเราจะไม่หมดเหลือ2ถ้วยสุดท้ายเราจะให้แซกกินแซกหนึ่ง เหลือ1ถ้วยค่ะแล้วเราจะให้น้องโบกิน
ไม่ไหวแล้ว
แล้วเราจะให้แซกกินเหมือนเดิมค่ะ ประเด็นก็คือมันอร่อยไงก็เลยกินได้เรื่อยๆเพราะว่านางกินไฟเบอร์ไปนะคะเมื่อเช้านี้พากันผอมลงนะคะก็เลยต้องเติมขุนเฟงกันสักหน่อยนะคะเราก็ถ่ายไปเรื่อยๆค่ะเขาตัดได้อะไรก็ดูแค่นั้นแหละเราก็จะถ่ายไปสัก 4-5 ชั่วโมงเขาก็จะตัดเหลือประมาณ3 นาที10 นาทีก็ว่ากันไป ตอนนี้นะคะเราก็ทำการอิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะมีทำการคุณเด้คือจังแบบ เหตุการณ์ข้าราชการค่ะเดี๋ยวเราจะไป วัดคลิปเนี้ยคลิป2คลิปเนี้ยที่เป็นวัดนางพญากับพ่อใหญ่ก็คือจะอยู่ในช่องน้องการทัศนะนะคะก็เดี๋ยวค่อยไปดูกันต่อที่ช่องนั้นเนาะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายฝากกดกระดิ่งด้วยนะคะแล้วก็กดติดตามด้านล่างด้วยนะ เดี๋ยวเราจะกินข้าวเหนียวมะม่วงเป็นเมนูสุดท้ายของร้านนี้ร้านอื่นก็ค่อยว่ากันอีกทีนะ เก็บตกจบแล้วค่ะ <laughs> ของเขา